เอาละครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับเคไปอีกใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
Okay.
นะครับว่าด้วยเรื่องของวันนี้ผมก็จะมาสอนทำยังไงล่ะปก ตอนนี้เขาก็ฮิตฮิตเห็นในกลุ่มนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาสอนนะครับ แบบ ยังไงล่ะเผื่อคนแบบไม่มีตังค์นะครับ ก็มาทำแบบฟรีๆนะครับ นะครับ อย่างแรกเราก็จะไปที่แอปนี่เลยครับ ไม่ใช่สิ อย่างแรกเราต้องไปลบพื้นหลังของตัวละครก่อนนะครับ ผมก็ทำมาแล้ว อันนี้ก็สามารถไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ ผมขี้เกียจสอนแล้ว ผมก็จะใช้รูปเดิมเลยนะครับ กดไปที่ Pixel Lab ครับ ปึ๊บ แล้วเราก็ กดตรงมุม นี้ครับ เดี๋ยว ผมเอาให้ดู อ่า มาแล้ว นี่ครับ กดตรงนี้นะครับ กดไปปุ๊บ มันก็จะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อแล้วว่าอะไรที่เราต้องการไว้ครับ ผมก็เอาเป็น ชื่อนี้เลยครับ นี่ เคปนะครับ ต่อไปเราก็เลือกฟอนต์ครับ โดยการกดตรงนี้ครับ นี่นะครับ กดตรงนี้นะครับ มัน มันก็บังครับ นี่ ตรงตัว A อ่ะ ตัว A อะครับ ข้างล่าง ปึ๊บ แล้วก็เลื่อนไปครับ อันนี้ผมก็จะใช้แบบโปรนะครับ ไปหาโหลดเอาตามคลิปของต่างประเทศนะครับ กดฟอนต์ไปครับ มันก็จะมีฟอนต์ให้เลือกมากมายครับ นี่ อันนี้ก็เป็นฟอนต์ของผมเองนะครับ ที่ไปหาโหลดมา ต่อไปแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ผมก็จะเอาฟอนต์นี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมหาก่อน เผื่อมันมีฟอนต์แบบคล้ายๆกับเขา โอเค ผมก็จะใช้ฟอนต์นี้นะครับ เดี๋ยว อ่า สำหรับใครเติมฟอนต์แล้วมันเป็นแบบขาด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 ตรงนี้นะครับ นี่ ขาดตรงนี้นะครับ เราก็ไปกดตรงดินสอเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนชื่อแล้วก็กดเว้นวรรคครับ นี่ แล้วมันก็จะได้เต็มอย่างนี้นะครับ อ่า เราก็จะใช้สีขาวเลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ ข้างล่างครับ ตรงอันที่สี่ครับ นี่เป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกันครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่ ที่มันเป็นตารางหมาฮอตครับ กดเข้าไป นี่ มันก็จะได้แบบ พื้นหลังไม่มีนะครับ สำหรับใครที่อยากแบบได้ ได้ตรงๆหรือว่าอะไร เราก็กดตรงข้างบนครับ ที่มันเป็นตารางครับ ข้างบน นี่ครับ ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็กดตรงแม่เหล็กครับ ให้มันเปิด เราก็ลากไป นี่ มันก็จะดึงให้เราตรงกลางเลยครับ มันมีอีกวิธีหนึ่งครับ แต่ผมว่าสุด อ่า อันนี้ก็จะง่ายกว่านะครับ วิธีกดเซฟของเราก็จะกดข้างบนครับ นี่ ตรงนี้ กดไป แล้วกด Save to Gallery นะครับ นี่ เสร็จแล้วครับ อย่างแรก นะครับ อย่างต่อไปเราก็เข้าไปที่แอป พี เอส ซี ซี เลยครับ เราเข้ามาแอป เอส ซี ก็จะ ประมาณนี้นะครับ อืม ผมก็อยากทำมาเยอะอยู่นะครับ ให้ลูกค้าแล้วว่าอะไรบ้างนะครับ ต่อไปเราก็กดตรงบวกครับนี่ ตรงบวกตรงนี้ แล้วกดอันสุดท้ายเลยครับ นี่อันสุดท้ายที่มันกดได้ครับ รองสุดท้ายนั่นแหละ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาเดี๋ยว กดผิด แล้วก็เปลี่ยนอันแรกครับนี่ กดตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนอันแรกเป็นหนึ่งพันแปดสิบนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ แล้วกดตรงสีฟ้าไปครับ นี่ เราก็จะได้หน้าตานี้มานะครับ แล้วกดบวกเอารูปเข้าโดยการกดมุมขวาล่างครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วกดช่องแรกครับ เอารูปพื้นหลังเรามาก่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็จะใช้รูปนี้นะครับ นี่ โอเค ก็ขยายไปนะครับ มันก็จะมีหลายรูปครับ ตามใจชอบครับ แต่อีกรูปหนึ่งผมก็หาไม่เจอครับ รูปที่เขาฮิตๆใช้กันนะครับ อ่า ต่อไปแล้วก็กดติ๊กถูก ปึ๊บ นี่ กะเอานะครับ สำหรับใครที่แบบ มันไม่ ตรงกลางภาพเลยอะไร แล้วก็กดตรงนี้ครับ แล้วกด layer ครับ แล้วกดความสว่างครับ ให้มันนี่ บางๆไป แล้วกดข้างบนครับ ตรงเลขแปดนี่ครับ นะ ผมติ๊กให้ดู นี่ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปึ๊บ แล้วกดนี่ครับ ตรงสี่แยกไฟแดงครับ นี่ แล้วมา แล้วเราก็จะเห็นกรอบมันครับนี่ ให้มันกลางหรือว่าให้มันอะไร กดติ๊กถูกไปครับ โอเค แล้วเราก็กดเหมือนเดิมครับ เพิ่มให้มัน นี่ ให้มันชัดขึ้น โอเค พอเราได้ พื้นหลังแบบนี้ แล้วเราก็เพิ่ม รูปตัวละครเรามานะครับ โดยทำเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้ กดบวก แล้วก็อันแรกสองครั้งนะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะใช้รูปนี้ครับ นี่ ผมก็ไปตัดมาเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เอาขนาดตามใจชอบเลยนะครับ ย้ำว่าตามใจชอบนะครับ นี่ กดติ๊กถูกไปครับ นี่ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะมาเพิ่มกรอบ ยังไง เพิ่มยัง เพิ่มเส้นยังไง ไฟ ไฟรอบตัวครับ เออ โดยการกดข้างล่างครับ ปึ๊บ และกดตรง layer ว่างครับ ใครไม่มี layer ว่างก็กดบวกครับ แล้วกดอันที่สองครับ นี่ก็จะได้ layer ว่างมานะครับ แล้วก็ เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไป ตรงข้างล่าง layer ตัวละครเราครับ แล้วกด layer ตัวละครเราครับ ปึ๊บ และกดข้างบนนี้ครับ นี่ โอเค กดไปปึ๊บ แล้วกดตรงครอบนี่ครับ นี่ ครอบอันนี้ ครอบ layer นี่ เราก็จะได้ครอบ layer อย่างนี้นะครับ เราก็กด ตรง layer แล้วก็กด layer ว่างนะครับ นี่ ต่อไปเราก็จะทำแสงรอบก่อนนะครับ กดตรงเลขแปดข้างบนครับปึ๊บ แล้วก็กด ถังสีครับ อันนี้ผมสอนแบบละเอียดเลยนะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้ต่อครับนี่ ให้มันเป็นเส้นรอบ ยังไงล่ะ เส้นรอบนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันที่สองครับ นี่ เราก็จะได้เส้นรอบมาละ ปรับขนาดได้ครับ ผมก็จะเอาประมาณสองพอครับ โอเค นี่ ผมก็จะใช้สีขาว หรือว่าสีอะไรก็ได้ครับ ตามที่คนดูต้องการครับ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นรอบๆออก เส้นป่าออกนะครับ โดยการกดตรงเดิมครับ กดตรงเดิมครับ ตรงนี้นะครับ กดไว้ปุ๊บ แล้วกดนี่ครับ นี่ เส้นก็จะออกไปแล้วครับ ต่อไปเราก็ทำให้ มันมีแสงรอบตัวนะครับ โดยการ เอ้ยเดี๋ยว ผมต้องเอา layer มาข้างบน เออ สอนผิดละ โดยการกดตรง นี้ครับ ข้างบน ตรง เอฟ เอ็กซ์ อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์ เออ มั้งครับ มั่ว ต่อไปเราก็กดตรงแสงรอบตัวครับ นี่ ผมก็จะเอาสีแดงเลยครับ สีแดงแรงฤทธิ์ เอาแล้วแต่ความชอบครับ ผมก็จะเอาไม่มากไม่น้อย ประมาณนี้ ประมาณสิบเจ็ด สิบแปด ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราก็ตอนนี้มันไม่เรืองแสงใช่ไหมครับ เราก็กดตรง layer ครับ แล้วกดตรงอัน รูปซ้อนกันครับ นี่ แล้วกดกดตรงยังไงล่ะ นี่ครับ ตรงแถบนี้นะครับ นี่ แถบ แถบจะยาวนี่ครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ ข้างล่างอันนี้ กดไปปุ๊บ แล้วเลือกนี่ครับ ที่มันมีวงเล็บครับ มันมีอันเดียวนะครับ มีวงเล็บ นี่ มันก็จะสว่างขึ้นครับ ยังไง มันก็จะ เรืองแสงขึ้นอ่ะ เออ เป็น layer ที่ทำให้เรืองแสงนะครับ ต่อไปเราก็จะทำให้มันแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ โดยการกดเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็กดตรงอันที่สองครับ ช่องที่สองปุ๊บ แล้วก็กดตรงนี้ครับ นี่ ที่ผมกดไว้นี่ ไปปุ๊บ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็มาปรับตามที่ชอบครับ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ก็แบบแล้วแต่คนชอบ ผมก็จะเอาสักประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปผมก็อยากให้ตัวละคร ตัวละครเราเรืองแสงนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ แล้วก็กด layer ตัวละคร กดบวกครับ แล้วกดอันที่สามครับ นี่เราก็จะคัดลอก layer มานะครับ กดตรง layer บนครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเรืองแสงเมื่อกี้เลยครับ กดตรงนี้ ปึ๊บ นี่ มันก็จะเรืองแสง ถ้าเกิดว่ามันเรืองแสงมากไปเราก็กดตรงนี้ครับ นี่เลื่อนมา โอเค ต่อไปผมก็จะไปเอา เอฟเฟกต์ blur นะครับ โดยการกด เอฟเฟกต์ ครับ ช่องแรกครับ แล้วก็ blur ช่องแรกเหมือนเดิมครับ นี่ แล้วก็มาเรียกความฟุ้งนะครับ ว่าเราจะ เราจะเอาฟุ้งขนาดไหน โอเค เราจะเอาประมาณนี้นะครับ ครับต่อไปเราก็จะมาเพิ่มฟอนต์กันเลยนะครับ โดยการทำเหมือนเดิมครับ กดบวกไปครับ แล้วก็เพิ่มรูปมาครับ นี่ พอเราได้มาประมาณนี้เสร็จปุ๊บ ก็ขยับตามใจชอบครับ ผมก็จะเอาใหญ่ๆหน่อย ปึ๊บ โอเค เดี๋ยว โอเค ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ นี่ ต่อไปเราก็จะไปให้ทำให้ตัวตัวหนังสือเรืองแสงเหมือนเดิมครับ กดปุ๊บ คัดลอก layer ปั๊บ แล้วก็เลือก layer บน กดตรงสี่เหลี่ยมซ้อนกัน แล้วก็สว่าง อันนี้มันดูไม่สว่างใช่ไหมครับ กด layer เบลอเหมือนเดิมครับ นี่ มันก็จะสว่างนะครับ เราก็จะเอาเท่านี้แล้วก็มาลดความชัดของ layer โอเค ประมาณนี้สวยแล้วครับ ต่อไปแล้วแต่เรานะครับ ว่าเราจะเพิ่มไม่เพิ่มนะครับ ก็ผมก็จะเพิ่มแบบยังไงล่ะ อ่า โปรไฟล์เรามานะครับ อะไร นะครับ ต่อไปผมก็จะมาสอนตัดเอาแต่ปกออกนะครับ โดยการกดนี่ครับตรงรูปพู่กันนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา นี่ แล้วเราก็เลื่อนมาเลื่อนมาตรงที่มันเป็นหยักๆนะครับ หรือว่าเอาเราเอาสี่เหลี่ยมเลยก็ได้ สี่เหลี่ยมเราก็จะเอาเท่านี้นะครับ แต่ผมว่ามันไม่สวย ผมก็เลยจะเอา นี่ครับ อันนี้นะครับ แล้วเราก็กดข้างบนครับ ปึ๊บ กดตรงเมาส์นะครับ นี่ เราก็จะได้เมาส์มาแล้วครับ แล้วก็มาร์กตามจุดเลยครับ นี่ ตามจุดที่เราจะเอานะครับ หรือว่าใครอยากได้สี่เหลี่ยมก็เอาสี่เหลี่ยมเลยก็ได้ครับ ปึ๊บ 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 นี่ เพราะว่าผมอยากได้ครับมุมๆด้วยครับ ต่อไปเราก็กดตรงข้างบนเหมือนเดิมครับ อันแรก แล้วก็เอาเมาส์ออกก่อน แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ มันก็จะได้แต่โปรไฟล์เราครับ แล้วก็ปิด ต่อไปเราก็จะเอาโปรไฟล์เรามาใส่ข้างๆครับ โดยการทำเหมือนเดิมครับ กดตรงเลขแปดข้างบน แล้วก็กดเคลื่อนย้าย ตามที่ชอบนะครับ ผมก็จะเอาตะแคงตะแคงหน่อยครับ กดตะแคงก็กดตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมบอก กดตะแคงกดตรงนี้นะครับ นี่ โอเคเนาะ สวยขึ้นนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ รูปคู่ก็ทำเหมือนกันครับ แต่จะเพิ่มขั้นตอนมานิดหน่อยนะครับ นี่เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ให้มันให้มันเรืองแสงเหมือนเดิมครับ ปึ๊บ คัดลอก ปึ๊บ นี่ มันเรืองแสงเกินไปก็กดเอฟเฟกต์ แล้วก็กดเบลอครับ เอาเบลอเท่าเดิมนี่แหละครับ แล้วเราก็ลดแสงไป โอเค ประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เออ ใครอยากเพิ่มเติมหรือว่าอะไรก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนปกให้ดูครับ ว่ามันจะโอเคไหมครับ เดี๋ยว โอเค นี่ผมก็เปลี่ยนปกเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำแบบคู่ให้ดูครับ แต่ผมก็จะไม่มาสอนนะครับ ใครอยากใครสอนก็คอมเมนต์ไว้นะครับ แบบคู่นะครับ เอาละครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปวิธีเซฟนะครับ มีหลายคนมากครับที่ถามผม ก็กดตรงข้างบนครับ ปึ๊บ แล้วก็เซฟนะครับ รอสักครู่นะครับ ปึ๊บ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ ตรงข้างล่างครับ อันที่สอง แล้วกดอันที่สองอีกครับ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการครับ แล้วกดนี่ครับ เราสามารถเลือกไฟล์เป็น พี เอ็น จี หรือว่าอันนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะเอาไปใช้นะครับ แล้วกดตรงนี้ครับ เซฟ เรียบร้อยครับ เอาละครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้สอนหรือว่าอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจก็สามารถกรอกลับมาใหม่ได้นะครับ ผมก็สอนยังไงล่ะ สอนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย